แนะนำน้องใหม่นะครับ แนะเทคนิคการทอดสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ โดยไม่ต้องคลุกแป้งนะครับ แต่จะใช้วิธีโรยแป้งนะครับผม อ่ะ เอาแป้งทอดกรอบลงในกระทะ 2 ช้อน ลงในน้ำมัน 2 ช้อน พอแล้ว เอาเสี้ยตีแป้งให้แตก พอแล้ว พอแล้ว อ่ะ จากนั้นเอาสามชั้นลงเลย สูตรการหมักสามชั้นนะครับผม ต่อกิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกสูตรนะครับ หมูสามชั้นหั่นบางๆ นะครับ หั่นประมาณหนาประมาณ 1 เซนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำปลานะครับ 2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ 2 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา แล้วก็พริกไทย แล้วก็น้ำมันงานะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือสูตรหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ โดนน้ำมันให้ทั่วๆ นั่นแหละ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะชุบแป้งนะครับ แต่วิธีนี้คือไม่ต้องชุบแป้งนะครับ ก็ทอดไปเรื่อยๆ ครับ ถ้าเราทอดเยอะนะครับ จนกว่าแป้งจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มากรองเอาน้ำมันนะครับ แล้วก็เอาแป้งลงใหม่ ก็ทอดต่อไปอีกเรื่อยๆ นะครับ จนกว่าน้ำมันจะหนืดนะครับ นี่ครับ ใกล้จะสุกแล้วนะครับ ใกล้จะได้แล้ว ส่วนน้ำมันนะครับ เดี๋ยวปล่อยลงก่อน อย่าเพิ่ง ส่วนน้ำมันนะครับ หลังจากเราปิดไฟแล้วนะครับ น้ำมันก็จะใสนะครับ แป้งก็จะจมลงก้นกระทะนะครับ เอาเร่งไฟขึ้นอีกนิดนึง เร่งนิดนึง หลังจากนั้นตักหมูขึ้นเลยครับ วิธีนี้ก็คือการไล่ความชื้นจากหมูนะครับ ถ้าเราปิดไฟก่อนนะครับ หมูของเราจะอมน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยไปหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นพอคำ น้ำจิ้มจะใช้ซอสพริกก็ได้นะครับ หรือน้ำจิ้มไก่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นก็โรยใบมะกรูดทอดนะครับ อ่ะ โอเคครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ